ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มาครับปี กับเคเควันครับเออเออ ก็ครั้งนี้นะครับก็ มา ครั้งนี้ครับก็ผมก็ได้ อัดแบบ โอ้ยหมู อัดแบบเกินสิบห้านาทีแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ถื <coughs> อว่าเยี่ยมยอดมาก เยี่ยมกระเทียมดองนะฮะก็ ถือว่าสุดยอดมาก นะครับ ครั้งนี้ก็จะมา ทำอะไรดีตกแต่งบ้านนะฮะก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาตกแต่งบ้านครับ โอ้ก็กลางคืนแล้วครับก็ไปนอนกัน ครับก็ จะมาเล่าอะไรกันดี ก็จะมาเล่าเล่าเรื่อง เรื่องอะไร เอ้า โอเค จะมาเล่าเรื่องอะไรดี เรื่องเออเรื่อง เก็บของก่อน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องดูอย่างนี้โอเค recording อยู่สินะ จะ <coughs> เล่าเรื่องอะไรดี โอเคเรื่องปัญหาของเด็กแล้วกัน แบบ ทำให้เด็กเข้าใจว่าต้องทำยังไงบ้างเกี่ยวกับเพื่อนนะครับ อย่างผมก็ เคยโดนเหมือนกันนะครับที่โดนเพื่อนล้อนะครับผมก็อ่อนแอตัวเตี้ยกระม่องต้องครับแต่ก็ไม่เตี้ยเท่าไหร่ครับอย่าคิดเองเออเองครับผม ก็ เป็นเด็กที่ ไม่ค่อยกล้าสู้กับใครแต่ผมห้องผมจะใช้กำลังอยู่แต่ว่า ส่วนใหญ่จะชอบด่ามากกว่าครับ อ่าปัญหาของเด็กนะครับ ปัญหาที่คอมเมนต์มาครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการพวกนี้ครับก็ การแก้ปัญหาครับก็คือ ปล่อยมันครับ มันทำอะไรเราเดี๋ยวกรรมก็ตามสนองมันเองครับ อย่าไปแค้นมันครับ โอ้ยหมดละ ให้เชื่ออย่างนี้นะครับ ให้เชื่อว่า ให้เชื่อแบบนี้ก็ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตอบสนองสวัสดีจ้ะ นี่ก็เป็นหมูที่ผมเลี้ยงนะครับ เฮ้ยลืมไปมันออกได้นี่วะ อย่านะพี่ โอเค เรียบร้อยครับ มันออกไม่ได้แล้วครับ ก็ เล่ากันต่อเลย ปัญหานะครับ ก็ ทุกคนคงน่าจะเจอกันนะครับ ก็ปล่อยนะครับ พอปล่อยปุ๊บนะครับ พอเวลามันทำทำเรา ถ้ามันไม่ทำอะไรเราก็ไม่เหนื่อย แต่ถ้าเรา มันทำ ถ้ามันด่า สมมตินะครับ ถ้ามันด่า มันด่าเรา มันก็เหนื่อย มันต่อยเรา มันก็เจ็บเอง นะครับ ให้คิดอย่างนี้นะครับ ลืมปิด ให้คิดอย่างนี้นะครับ ก็ ถ้ามันยังไม่ยอมแพ้ครับ ล่อมันครับ ล่อมันให้ไปถึงหน้าครู ล่อไปอยู่ที่ใกล้ๆครูแบบ มันไม่รู้ตัวนะครับ พอมันต่อย นะครับ พอมันต่อย ก็ ครูก็จะถามแน่นอน เธอต่อยทำไม แต่ถ้า อุ้ย แต่ถ้ามัน โอ้ย ขอหยุดก่อนนะฮะ เอ้ย โอ้โห เละ เป็นโจ๊ก ไส้ถั่วดำ อีกครั้งหนึ่งแล้ว ไปเลยเพื่อนยาก ไม่น่าลงมาเลย เออ อุตส่าห์จะเอาไม้มาสร้างบ้าน กลับโดนครีปเปอร์เล่นงานเอา ไม่เหลือเลย โอ้โห เก่งจริงๆ เรื่องการระเบิด ก็ต่อนะครับ ก็ วิธีอีกวิธีนึงครับ ก็คือว่าไปอยู่ต่อหน้าครูแล้วมันจะไม่กล้าครับ แค่นั้นแหละครับ นั่นแหละครับ วิธีที่ดีที่สุดครับ อยู่ใกล้ครูไว้อยู่ว่า อยู่ใกล้เพื่อนที่ดีครับ เพื่อนที่ดีนี่หมายถึงแบบ เพื่อนนิสัยดี แบบว่าไม่ชอบทำอะไร เป็นแมวมองให้เราครับ เฮ้ย ฟักทองหล่น เป็นแมวมองให้กับเราฮะ ก็ นั่นแหละฮะ เดี๋ยวนะ โอเค ยัง recording อยู่ ก็เป็นแมวมองให้เราได้ครับ ก็ อือฮึ ระเบิดเลย ก็ แค่นั้นนะครับที่ เอาไว้ป้องกันตัวเอง โอ้โห โอ้ยชักเกียด ชักเกียดเข้าแล้ว เฮ้ยเล็กเล็กเล็กจ้าอยู่หรือเปล่าจ๊ะ โอเคอยู่นะก็ไปอยู่ตัวหน้าหัวแค่นี้ครับจบการรายงานข่าว โอเค <coughs> โอเคนะครับก็ ปล่อยมันไป นะครับ แค่นี้นะครับ ก็มาพูดต่อเลยครับเรื่องไอ้ creeper นี่ครับ อย่างเกลียดเลย หืม คิดว่าตลกนักเหรอไอ้ creeper พูดไม่ออกเลยอะ เต็มเหรอ โอเค ไม่เหลือเลยทีเดียว โอเคแค่นี้ไม่ต้องให้มันขึ้นมาอีก ก็ creeper นี่เอาได้เอาดีเอาระเบิดเอาทุกวัน โอเคเอ้ยอันนี้กลับมาก่อน โอเคนี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่ นี่กลับนี่กลับนี่กลับ เพราะข้างนี้ ข้าขอปฏิญาณว่าข้าจะให้เจ้าเกิดจงว่าลูกของข้า อ้าวผิดที่ต้องทำไม จงออกมาเจ้าไก่น้อย ไม่ออก แสดงว่า พระเจ้ายังไม่อวยพรให้ เฮ้ยลืมทำประตู กำเบย เฮ้ยอย่าเพิ่งทำประตูก่อน มาวางก่อนเดวางก่อนเด โอเค ต้องทำประตูหลายชั้นเลยเว้ยครั้งนี้ ไม่ปลอดภัยกับไอ้ creeper เนี่ย โอ้โห ถ้าใครย้อนคลิปไปนะ ช่วยไปดูด้วยนะครับ มันเกิดอะไรกันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยกดผิด ก็ โล่งอกครับที่เหล็กมหาศาลของผมยังไม่หาย โอ้ย เฮ้ยหมูผมนี่หว่า โอ้หมูผมไปแล้วล่ะเฮ้ยแป๊บนึง ออกตัวหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมครับ ก็ยังเหลืออีกตัวนึงนี่หว่า โอ้อีกแล้ว ผมได้ยินเสียงข้างล่างน่าจะมีหมูแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค <coughs> เฮ้ยได้ยินเสียงของฟี่อู้เจ้าหมูจ๋าเจ้าหมูเจ้าหมูมองหน้าฉันหน่อยดีเจ้าหมูเจ้าหมู มองหน้าหน่อยมองหน้าหน่อยแท็กหน่อยแท็กหน่อย เจ้าหมูแท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กหน่อยนิ่ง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 ขึ้นมาเจ้าหมู เจ๋งเจ้าหมู เจ้าหมูบินได้แบบนี้จ้า อีอี คริคริ มา แป๊บหนึ่ง ไปสอดส่อง creeper ข้างบนน่าจะปลอดภัยที่สุด เป็นเจ้าหมู จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ โอเค creeper อยู่ด้านนี้นะครับ ก็มาดู มาติดตามชมชีวิตหลังนั่นไง สวัสดีครับ หนีแมวอะไรอ่ะ สวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหล โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ชื่อว่า ตามติดชีวิต creeper นะฮะ เดี๋ยวผมจะพากนะครับ <coughs> ที่นี่มันที่ไหนเนาะ อืมทำไมมันสี่เหลี่ยมหมดเลยฉันเนาะตัวไม่เห็นจะน่าเกลียดขนาดนี้มาก่อน ขึ้นก็ขึ้นยากทำไมมันมีสองสี่ตีนนะเนี่ยที่จริงฉันต้องมีสองตีนไม่ใช่ฉันเป็นคนแล้วทำไมฉันถึงสีเขียวอ่ะ โอ้ทำไมโลกนี้มันมีแต่สี่เหลี่ยม แล้วนั่นบ้านใครอ่ะไม่อยากยุ่งอ่ะ ฉันไม่ชอบ ยุ่งเรื่องชาวบ้านเท่าไหร่ อืมเจ้าเป็นใครอ่ะ ข้าคือพวกของนายไง เอ้าแล้วแกเป็นใครน่าเกลียดเหมือนปีศาจ เลยอ่ะ แกก็ปีศาจนี่หว่าแกชื่อครีปเปอร์เป็นผู้ที่ระเบิด ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก Minecraft แสดงว่าที่นี่คือโลกของ Minecraft สินะ ฉันเคยเล่นเกม Minecraft มาก่อนแต่ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะเป็นแบบนี้ ฉันต้องไปหาคนให้ได้ คนน่าอยู่ที่บ้านนั้นนะฉันจะลองเดินไปหน่อย แต่ฉันก็ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่ไอ้ฉันก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ ฉันจะลองไปดูไหมไปดีกว่า เฮ้ยไม่ไปเออไปไปดีกว่าเฮ้ยไม่ไป โอ้ย คุณซอมบี้ใช่ไหม โอเคจบกันค่ะ บ๊ายบายครับสวัสดีสำหรับวันนี้ ลาก่อนครับ บ๊ายบายตุ้ยล้อเล่น <coughs> โอเค recording อยู่เปล่าวะโอเค ก็ เฮ้ยบ้าเหรอ อะไรกันเนี่ย โอ้ดี เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โซคลิป เบอร์ ฮีโร่บาย อุ้ยนอนเลย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยพิกเลตน้อยพิกเลต พิกเลตน้อยน้อยน้อย น้อยน้อย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้เห็นเป็นอะไรเป็นรูเป็นรู เจ้าหนู เฮ้ยเอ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 ้ย อะไรเนี่ยลงไปดิ โอ้สวัสดีพิกเลต เอ้ยไปไหนนะพิกเลต เข้ามันย่อ แกเป็นใครอ่ะ เดี๋ยวขอขอออกแล้วเข้าใหม่นะ เกิดอะไรขึ้น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย